ทีมชาติไทย U17 ชนะลาวเพราะ 3 ข้อนี้นะครับ ข้อแรกคือฟิตกว่า ก็จะเห็นนะครับว่าโหทีมชาติลาวเป็นตะคริวเยอะเลยนะครับแบบ <laughs> ไม่รู้เป็นแท็กติกหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าจะหลายคนเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า นี่คือบอลเด็กนะครับ เพราะว่าแล้วมันต้องเล่นในความเข้มข้นอะไรแบบนี้แบบวิ่งขึ้นวิ่งลงนู่นนี่นั่น เรียกได้ว่าก็ต้องมีความเหนื่อยล้านะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้าใจเด็กๆนะครับ เพราะว่าเราก็เขาเรียกไง ด้วยความที่ฟุตบอลบ้านเรานะครับ ฟุตบอลแถบอาเซียนเรายังไม่ค่อยเน้นตรงนี้นะครับ แบบว่าไง ใครมีพื้นฐานดีก็รอดตัวไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ใครที่ไม่มีนะครับ ก็จะเจอเรื่องปัญหาตรงนี้ และด้วยความฟิตที่เรามากกว่านะครับทำให้เรามีโอกาสที่จะ เติมเกมรุกสร้างโอกาสในการที่จะยิงประตู บุกทีมชาติลาวได้มากกว่านะครับ บุกได้บ่อยกว่านะครับ ไม่ใช่ลาวบุกไม่ได้นะบุกได้แต่บุกได้น้อยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า นอกจากจะแบบเติมเกมช้าอะไรเงี้ยไปหวังพึ่งผู้เล่นแดนหน้าที่แบบค่อนข้างที่จะเร็วอะไรเงี้ย การช่วยนะครับมันก็จะช้าลงเพราะว่าแบบนึกออกไหมแบบคือนักกีฬาจะรู้นะว่าโอ้โหแบบไม่ไหวแล้วเพื่อนวิ่งเถอะอะไรเงี้ย ดีไม่ดีนะครับมีเรื่องของปัญหาเกมรับอีกว่าแบบเฮ้ยวิ่งไปวิ่งมาช้ากว่าแทนที่จะวิ่งมาตัดบอลก่อนกับแบบ ต้องไปตัดในแดนหลังของเขานะครับ ก็เสี่ยงต่อฟรีคิกอะไรมากมายนะครับ นั่นแหละครับมันคือเรื่องของความฟิต ก็จะเป็นจุดเด่นของทีมไทยเรานะครับ ก็เลยแบบชนะง่ายๆนะครับ หรือแม้แต่แบบอะไร ตอนท้ายเกมเราก็ยังวิ่งอยู่นะครับ และอย่างที่สองนะครับคือเรื่องของความแม่นยำนะครับ ความแม่นยำในการเล่น เราสูงกว่าทีมชาติลาวไม่ใช่เราไม่พลาดนะครับ เราพลาดบ้าง กับลูกที่เราเสียไปหนึ่งลูกอะถูกป่ะ แบบตื่นเต้นนู่นนี่อะไรว่าไป แต่อะไรครับ แต่เราแม่นยำกว่า ทำได้ดีกว่า ดังนั้นการที่แบบส่งบอลจากหน้าไปหลังหลังไปหน้าหน้าไปกลางหลังไปกลางอะไรก็ตามนะครับ มันก็เลยสามารถขับเคลื่อนและพาบอลนะครับ ไปสู่พื้นที่สำคัญของทีมชาติลาวได้สร้างโอกาสในการที่จะโจมตีได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับ เราสร้างโอกาสในการที่จะยิงประตูได้มากกว่านะครับ คือมันมีช่วงหนึ่งที่เราแบบโหได้ลูกเตะมุมได้ลูกฟรีคิกแบบอย่างทีเลยนะครับ <laughs> แต่เป็นไงครับโอ้โหมัน ไม่ใกล้เคียงเลยป่ะใช่ไหม เราจะเห็นนะว่าเราสร้างโอกาสได้มากกว่าของจริงเลย แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องของความคมเรื่องของรายละเอียดนะครับ ก็น่าจะพัฒนาต่อไปได้ นั่นก็คือสาเหตุนะครับที่แบบเราได้ประตูนะครับ แบบสร้างโอกาสแบบเป็น10เป็น20ครั้งได้มา1ประตูก็น่าจะโอเคนะครับ แต่แบบกว่าจะได้ก็ผ่านไปกี่นาทีหลายนาทีเลยนะครับ มันเหมือนจะดีป่ะ แต่ทีเนี้ยมันมีเรื่องของ คุณภาพทีม เราเจอทีมชาติลาวนะครับ เมื่อเราเจอทีมชาติลาวสิ่งที่เราคิดคืออะไร ควรจะชนะได้แบบง่ายๆควรจะแบบการันตี3แต้มควรจะแบบ ทำได้ดีเด็ดขาดแล้วก็ดูดีกว่าแบบ หลายๆอย่างนะครับแต่ปรากฏว่าเกมมันดันพอๆกันนะครับ ดันพอๆกันแบบ เราไม่ได้ครอบครองเกมอย่างเบ็ดเสร็จนะครับ เวลาที่เราเจอทีมระดับที่สูงกว่านี้ ทีมระดับเอเชีย คือรู้เรื่องเลยนะว่าแบบ ถ้าเราไม่ได้นั่นแปลว่า อะไรรู้ป่ะนั่นแปลว่าโอกาสเราแทบจะหมดเลยนะครับ เพราะทีมระดับเอเชียผมสังเกตนะครับ เรามีโอกาสแค่ 3-4 ครั้งเท่านั้น 90 นาทีเนี่ยมีโอกาส 3-4 ครั้งเท่านั้นที่แบบได้ยิงจ่อๆซึ่งถ้าทำไม่ได้คือเรียบร้อยนะครับและการที่ยิง1ลูก2ลูกใส่เขาไม่ได้การันตีว่าจะชนะ นึกออกป่ะ ง่ายๆเลยนะสมมติอะเราเจอเกาหลีใต้เรายิงนำ 2-0 ในครึ่งแรก เรามีความคิดลึกๆใช่ไหมว่าแบบ มันก็ยังไม่ปลอดภัยอะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาครองบอลขึงใส่เราโยนใส่หรือทำชิ่งนู่นนี่นั่นโหมบุกใส่เรานู่นนี่นั่นจนเราแบบ การที่เขาจะได้ตีเสมอหรือนำขึ้นนำเรารู้สึกเขามันจะไม่ยากสำหรับเขาเลยอะถูกป่ะ แล้วเราก็โดนมาเรื่อยนะครับส่วนมากเราจะโดนก่อนใช่ไหม แต่นี่คือผมให้เขาโดนก่อนเลยเรานำ 2-0 เรายังคิดเลยนะว่าแบบ เราไม่น่าจะไหวนะอะไรอย่างเงี้ย3 ลูกถือว่าปลอดภัยนะผมบอกเลยนะครับ ถ้าจะเอาชนะทีมระดับเอเชียผมบอกได้เลยต้อง3ลูกเท่านั้น นี่คือความจริงเลยนะครับ เพราะเขาไม่ยอมเราแน่นะครับเขาฟิต มากกว่าเราแน่เขาคมกว่าเขาแบบไม่กี่จังหวะนู่นนี่นั่น ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่า90 นาทีเขาจะหมดนะ เราจะยื้อเขาได้ไหม เขามีโอกาสยิงหน้ากรอบเป็น10 ครั้งบวกอะแบบ10ไม่ต่ำกว่า10 ครั้งอะ เราคิดไหมว่ามันจะต้องแบบไม่เข้าสักลูกอะนึกออกไหม ดังนั้นนะครับอันนี้มันเป็น เหมือนจะเป็นข้อดีนะเราชนะเราแบบมีโอกาสใฝ่ฝันที่จะแบบไปบอลโลก U17 แต่มันก็เป็นแสดงให้เห็นนะว่าเฮ้ย นี่ขนาดแบบ ทีมไม่ได้แบบ คุณภาพมากมายนะครับเรายังแบบ เหนื่อยเลยนะครับเหนื่อยกว่าจะได้ลูกท้ายเกมนะเพราะว่า และที่สำคัญนะครับเราไม่ได้อุดทั้งเกม เราไม่ได้อุดทั้งเกมนะครับเขาพยายามรับแดนกลางตลอด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะว่าเราจะแก้ยังไงแต่ก็เป็นส่วนที่ทำให้เราชนะนะครับ การที่เราแบบ ใช้จุดเด่นแล้วก็ใช้สิ่งที่เรามีนะครับ ก็หวังว่าทีมชาติไทยจะมีผลงานที่ดีในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งผมเห็นอะไรผมเห็นผลลัพธ์อยู่แล้วอ่ะ ผมเห็นภาพแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เชื่อปะ เราอาจจะทำได้ดีนะครับแต่สุดท้ายก็จะมีอะไรสักอย่างที่แบบทำให้เราแบบ มีคำว่าเสียดายหรือแบบ พลาดท่าหรืออะไรเกือบดี อะไรประสบการณ์ข้างหน้าเอาใหม่ให้กำลังใจ <laughs> คือมันจะมีแนวนี้เชื่อผม ผมรู้สึกว่าผมเห็นแนวนี้บ่อยมากกับทีมชาติไทยนะครับ ก็อย่าว่าผมนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นกับทีมชาติไทยมานานในทุกช่วงอายุอะ บางทีเกิดตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีกนอกปะ ดังนั้นนะครับ ก็ใครมีคอมเมนต์ ใครมีคำถาม เชิญได้ล่างเลยนะครับ